ตรงเนี้ย
พอหายเป็นปกติแล้วอาการง่อยก็ค่อยๆนิ้วล็อก
เอาไอ้หนุ่มเฮ้ย
ก็ค่อยๆคลายออกมาใช่ไหม
อ้าว
มันเป็นยาดีขนาดไหน
ตายไหลแล้วเฮ้ย
เลยชักเลยเข็ม
โอ้โห
เลยจะหายจะหายชักเลย
โอ้ย
นี่จะหายจะหายยาดีชักอีกแล้ว
ภาษายาใช้ไม่ได้ผลซะแล้ว
เมื่อเช้าก็เพิ่งชัก
อุตส่าห์คุยโชว์เนี่ย
ไม่ต้องโทรเลย หายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละพ่อ
คงไม่มียาอะไรรักษาเราได้แล้วล่ะ
มันต้องมีสักครั้งสิพระเจ้าค่ะ
เสด็จแม่ถวายบังคมพระยา
โอ้โห เรียกเป็นเรือจ้างเลยพ่อ
อะไรเจ้าคะลูก
เรียกเจ้าเป็นเรือจ้างเลยบ้าไป เรียกเฮ้ยเฮ้ย
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ไม่มีก็ไม่ใช้กัน
สวัสดีลูก
พ่อสวัสดี ข้าไม่คบแกนะ
ทำไมอะ
แกชื่อไม่น่าคบ
ทำไมวะ
ก็แกชื่ออะไรขุนพี่นาค
เออ
โอ้อยู่แล้วบรรลัยเลย
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าพระยาค่ะเสด็จพ่อ
พ่อก็ได้ด้วย
วันนี้มาหากระหม่อมฉันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
แม่กับพ่อแล้วก็น้องๆก็เป็นห่วงลูกนะสิถึงได้จะมาถามว่าอาการลูกนะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ อาการกระหม่อมฉันเหรอพระยาค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่โยกค่ะ
คงต้องถามขนุนนะพระยาค่ะเสด็จพ่อกระหม่อมฉันตอบไม่ถูกเหมือนกัน ขนุนเนี่ยเป็นคนสังเกตอาการของกระหม่อมฉันอยู่ตลอด
มันเป็นยังไงบ้างล่ะลูกขนุน
ยาของพ่อรถที่กินเนี่ยใครเป็นคนหา
เอ้าจะใครซะอีกแล้วก็พ่อเอง
แกเป็นคนหาเหรอ
พ่อนี่แหละ
โอ้โหยาแล้วแกยิ่งกินยิ่งชัก
เอ้า
กินไม่ดีขึ้นเลยกินแล้วชักตลอดชักเช้าชักกลางวันชักเย็นชักก่อนนอน
โอ้โหชักทีขนาดนั้นเลยเหรอ
ชักแล้วชักเล่าชักแล้วหรือ
โอ้พระองค์ท่าน นี่ถ้าชักทีขนาดนั้นเนี่ยก็แสดงว่าใกล้จะหายขาดแล้วพี่โยมค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะยาตัวนี้มันกระทุ้งไข้
อ๋อ
กินเข้าไปมันจะชักชักชักแล้วเดี๋ยวก็หายพี่โยมค่ะ
ท่านแน่ใจนะท่านขุนพินาศ
ชักไปเรื่อยๆ
แน่ใจสิพี่โยมค่ะพระองค์ท่าน
ถ้าอย่างนั้นเราก็วางใจได้
วางใจได้เลยแถวบ้านก็ผมเคยเป็นอยู่ตอนนี้หายไปแล้ว
มาแล้วครับ แล้วถ้าเกิดเขาติดลมการชักขึ้นมาทำไง
เลิกดีว่า
โอ้มันจะเลิกได้เหรอ
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ
ไม่ ใช่
เกล้ากระหม่อมฉัน
พระเจ้าค่ะ
เป็นราชทูตขององค์กษัตริย์ศรีรัตนาได้นำพระราชสารตามาทูลถวายต่อองค์ราชบุตรอัคนัยพระเจ้าค่ะ
สารตามาทูลถวายให้กับเจ้า
สารตราจากพระผู้มั่น ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันรับไปเลยนะพระยาค่ะเสด็จพ่อ
รับไปเลยลูกแล้วก็อ่านดูซิว่าเขาเขียนสารมาว่ายังไง
ขอบใจมากนะท่านทูต ขอสารตราด้วย
อืม
แกก็ต้องมีเรื่อง
ขอบใจมากท่านราชทูต
ตกซะแล้วกู เวนเตอร์
เฮ้ย
ตีเขาทำไมเนี่ย
ต้องตีเขาด้วยเขาต้องสั่งสอน
ตีมึงทำไมอ่ะ
ไปทำไอ้นี่ร่วง
บ้าแขก
แขกบ้านแขกเมือง
พวกแขกที่ไหนเนี่ยหน้าไม่ใช่แขก
อะไร
รูปร่างเหมือนขี้ดื้อน้ำตรงดีๆ
ไม่คุยวะ
ฉันเปลี่ยน
ตรงไปเราขออภัยก็
ขนุนจะไปตีเขายังไงเนี่ยเราอัศนัยรับไม่ดี
มันงงมันงงอยู่ขี้ดื้อน้ำเป็นไง มึงส่งมา
ขอบใจมากเราผิดเองก็
ค่อยๆอ่านนะลูกโอ้โห
เฮ้ย ดูนี่ต้องวาดมาแต่บ้านมึงอะ
ไม่ต้องพูดอะไรขนาดนั้น
ไม่ตีก็ทำไมแล้ว
มึงมีอะไรในใจกับกูปะเนี่ย
ก็มึงส่งไม่ดีอ่ะ
ขนุน
เขาให้
มันไปตีเขาทำไมไม่งั้นก็ส่งเองเลย
โอ้โห
พระราชทูตเป็นคนไม่รู้ใจ
แล้วไม่เป็นก็
มึงไม่พอใจมึงก็ส่งเองดีวะ
เอาลวงไว้เนี่ยไอ้ป้า
เหรอ
บอกว่าทีเนี่ยมึงเนี่ยฮะเจ็บนะเนี่ยเจ็บก็เจ็บเรื่องมึงเลยเอาไป
เอาส่ง
นี่ดูคนใจนี่
ส่งไปถึงมือส่งไปถึงมือ
รีบอ่าน
เรื่องอะไรกัน
เมื่ออะไรเนี่ย
รู้ดี
มา
อัวออกมานี่แล้ว
อ่ะ แล้วตีซะแรงเลยไอ้สัส
เออ อ่านยังไงอ่ะ
ส่งอะไร สารอยู่นี่
อยู่นี่ลูก
พูดคุยดีกูไม่ดื้อแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
มานี่
สาร
จะอ่านได้เหรอ
อ่านได้เลย
สารส้ม ถือ มัวเล่น
แหม่ในน้ำเนี่ย
เสด็จพ่อ ถือ
สารส้ม กลิ่นส้มจริง ส้มเสีย
ถือเครื่อง ถือดีๆแสดงว่า เมืองพระรุ่งน่าจะมีเรื่องเดือดร้อนแน่เลยพี่ค่ะจึงส่งสารตรามาจะมาม้วนเล่นไม่ได้นะขนุน
เดือดร้อนแน่เลยลูก อาจจะเป็นข่าวดีให้เจ้าเดินทางไปแต่งงานก็ได้
มา ถือดีๆจะอ่านแล้ว
ไม่มัวพูดก็อ่านจบแล้ว
ถือดีๆนี่
เที่ยง คืนแล้วอ่านจบแล้ว
เฉยๆที่ขนุน
แหม อ่านออก
เสด็จพ่ออ่านดีกว่าไหมอะค่ะ
จริงๆอย่าติดมือเลยลง
ว่าเอาไปซักมั่ง
ใส่รอบขาไปซักกระดาษขาว ตัวหนังสือเคลื่อนหมดอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เขาก็ว่านะหม่อมฉัน ทำแล้วตาขายหรือเปล่าเนี่ย
สารตราจากองค์จอมกษัตริย์ศรีรัตนา ข้าพเจ้าร่วมฉัตร ขออ่านณบัดนี้
ผิดด้านเปล่า
ยังไง
กลับ ถูก
สารตราจากองค์จอมกษัตริย์ศรีรัตนา ข้าพเจ้าขออ่านณบัดนี้
กลับหัวแล้วพวกท่าน
ว่าอ่านไม่ออกเลย
สำหรับคืนวันพรุ่งนี้แสดงที่วัดสตืออำเภอท่าเรือครับพี่น้อง
ถึงจอมกษัตริย์วัดสตือ
เจ้าพี่นี่ จะได้อ่านไหมเพคะวันนี้
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ยัง
อดอยากดีมาจากไหน
ถึงกษัตริย์ร่มฉัตร
เนี่ย
ยัง เดี๋ยวนี่วะ โดยบัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินศรีรัตนาของข้าถูกขุนโจรกฤษณะเข้าก่อการกบฏทำให้เกิดความเดือดร้อนกันไปทั่ว ที่ข้าเขียนสารมาฉบับนี้เป็นเพราะว่าต้องการจะให้ท่าน ส่งตัวของราชบุตรอัศนัย มาฝากขุนโจรกฤษณะเป็นการด่วน จากข้าพเจ้ากษัตริย์ศรีรัตนา
เจ้าพี่ ไม่ได้นะเพคะ ทางเมืองคู่มันก็คงไม่รู้ ว่าอัศนัยมีร่างที่พิกลพิการอยู่หม่อมฉันให้ลูกไปไม่ได้หรอกนะเพคะ
นั่นน่ะสิพ่อไม่ให้เจ้าไปเด็ดขาดนะลูก คุณพี่นาฏ ได้ไปตามราชมานพมาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้า ข้าจะให้ราชมานพไปทำศึกครั้งนี้ท่านอัศนัยลูกชายข้า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ การครั้งนี้เก้าหม่อมฉันเห็นว่าไม่บังควรพระเจ้าค่ะ เพราะว่าทางเมืองเจ้าสาว เขาระบุมาอย่างชัดเจนว่าจะเอาตัวราชบุตรอัศนัยนั้นไปช่วยทำสงครามในครั้งนี้ นี่ถ้าหากเรานำองค์ราชมานพไปแทน เก้าหม่อมฉันกลัวเหลือเกิน กลัวว่าเขาจะกล่าวหาเราได้ว่า องค์ราชบุตรอัศนัยนั้น หาซึ่งความกล้า แม้แต่พระผู้มั่นของตัวเองก็ไม่มีปัญญาไปช่วยเหลือพระเจ้าค่ะ
คุณพี่นาฏ
เสด็จพ่อพี่นะคะใจเย็นก่อนพี่ค่ะ คำที่ท่านขุนพินาศกล่าวมา ก็เป็นความจริง ในเมื่อเพชรเมื่อกลัวของฉันเดือดร้อน แล้วจะให้กระหม่อมฉันนิ่งเฉยอยู่ได้หรือพี่ค่ะ
อัศนัย
เสด็จพ่อน่ะ ถ้าจะอนุญาตกระหม่อมฉันยกกองทัพไปด้วยตัวเองเพราะอีกอย่างกระหม่อมฉันก็ไม่ได้ไปเพียงตัวคนเดียวยังมีกองกำลังทหารและที่สำคัญก็ยังมีขนุนอยู่ใกล้ชิดแบบนี้รับรองว่ากระหม่อมฉันไม่เป็นอันตรายแน่นอนพี่ค่ะจริงไหมขนุน
ของฉันคอยอยู่กับพวกตลอดเวลาพระค่ะ
เอาละลูก
นั่นสิพระเจ้าค่ะ
ถ้าต้องการจะไป
จะดีเหรอลูก
พ่ออนุญาตให้เจ้าไปได้ แต่หากว่ามีชัยชนะให้เจ้ารีบกลับมาขึ้นเฝ้าพ่อกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นโยนกจะขอมอบให้กับเจ้าเป็นผู้ที่ครอบครองต่อจากพ่อ
เอยกราบลา เอยบิดาไป
ยังไงก็ดูพระองค์ให้ด้วยนะ
ได้ ไอ้ดูแลคิ้วกันด้วยนะ
ไม่ต้องห่วง
คิ้วโกงมาก ขยันลำซะด้วยอะ รำโชว์หน่อยรำโชว์หน่อยแจ๋แจ๋แจ๋ดีแจ๋
พอแล้วลูกพอแล้ว
แจ๋
เออ ช่วย เอย คู่มันไว้
โชคดีนะลูก
คือได้ว่าพระองค์จะพิการนะครับแต่ว่าจิตใจ
นะลูกนะ
ไม่พิการไปด้วยครับ โอ้ โหว่านั่งไม่ได้พูดอะไรเลยครับแต่ที่พิการ ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง